เกิดเป็น dead stock นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็เขาก็เริ่มมีการปรับค่าธรรมเนียมต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ใครที่ขายสินค้าแบบซื้อมาขายไปนะครับ เคยสั่งจากจีน เคยสั่งจากนะครับโรงงานนะครับ เคยสั่งจากผู้เอ่ออะไรนะเจ้าของแบรนด์มาขาย มันก็ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าถึงจะขายได้แต่กำไรมันก็น้อยลง คู่แข่งก็มากขึ้นตามลำดับนะครับ และประกอบกับปีนี้นะครับ ปี สองพันหกสิบเจ็ดเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ภาพรวมเศรษฐกิจนะครับ ภาพรวมการจับจ่ายใช้สอยมันลดลงนะครับ ลูกค้าเนี่ยจากที่ซื้อออนไลน์ ฟังให้ดีนะครับ จากที่ซื้อออนไลน์นะครับ เริ่ม ไป ซื้อออฟไลน์มากขึ้น เพราะว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ขายหรือว่าใครที่เป็นคนซื้ออยู่ด้วยแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางทีมันเจอแบบมิจฉาชีพ ใช่ไหมส่งไปนะครับ เราไม่ได้สั่งเราไม่ได้อยู่บ้านอ่ะปู่ย่าตายายพ่อแม่อยู่บ้านจ่ายเงินไปหรือแม้แต่เราเราคิดว่าเราสั่งเอ้าเราไม่ได้สั่งจ่ายเงินไปทีนึงสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมาทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะสั่งของออนไลน์แล้ว